อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้ที่ครม.เนี่ยเห็นชอบ เห็นชอบปรับเกณฑ์สลากการกุศลนะครับ นี่อันนี้คือแบนเนอร์ข่าวของสำนักข่าวอิสรา
ค่ะ
นะแล้วก็จะนำไปสู่การ ออกหนึ่งทุนหนึ่งอำเภอ นะก็คือจะเอาเงิน ที่เป็นรายได้จากการขายสลากการกุศลเนี่ย
อืม
เอามาให้ทุนการศึกษา นะสำหรับเด็กนักเรียนในอำเภอต่างๆนะที่มีการปรับเกณฑ์เนี่ยก็คือปรับอะไร
ค่ะ
หลักสำคัญก็คือ การปรับนะ เกณฑ์ที่จะ พิจารณาให้การสนับสนุนหน่วยงานไหนได้บ้าง
อืม
นะ ก็มีตั้งแต่ หน่วยงานภาครัฐนะแล้วมีตั้งแต่ หน่วยงานที่เป็นองค์กรการกุศล
ค่ะ
นะ เนี่ยที่ได้มีการแก้ไขหลักเกณฑ์นะฮะ
อืม
นะ ประเภทหน่วยงานต้องเป็นหน่วยงานรัฐหรือมูลนิธิ
ค่ะ
องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีรายละเอียดฮะ
ค่ะ
นะแต่สรุปก็คือครม.ก็ปรับเกณฑ์เรียบร้อยนะ แต่ว่าองค์ประกอบของคณะกรรมการพิจารณาเนี่ยยังเหมือนเดิมนะฮะ
อืม
นะคณะกรรมการพิจารณา โครงการสลากการกุศลเนี่ยองค์ประกอบยังเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
นะก็คือมีรัฐมนตรีคลังเนี่ยเป็นประธานปลัดคลังเป็นรองประธาน
อืม
กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการเนี่ย นะก็คือฝ่ายของ กองสลากฮะผอ.สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นติดตามหลังจากนี้ ว่าการออกสลากการกุศลออกแล้วเงินรายได้เอาไปทำอะไร เอาไปให้หน่วยงานไหนองค์กรไหนบ้าง แล้วเอาไปทำเป็นทุนการศึกษาเนี่ย จะได้กี่ทุน
อืม
นะแล้วจะเริ่มได้เมื่อไหร่
ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงในยุคนี้
ค่ะ
นะคือเงินปกติเนี่ย เงินได้จากการขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
ค่ะ
ก็จะต้องนำส่งเป็นรายได้ของรัฐอยู่แล้ว
อืม
กันไว้เป็นสัดส่วนที่ชัดเจน
ค่ะ
นะแต่สลากการกุศลเนี่ยเขาจะมีการปรับแก้ก็คือเงินที่ได้เนี่ย สามารถเอามาจัดสรร แล้วก็ให้เอาไปสนับสนุนโครงการ นะหรือกิจกรรมที่ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมทางการศึกษาทางสาธารณสุขนะก็จะสามารถทำได้
อืม ค่ะ
นะอันนี้คือครม.เมื่อวานนี้นะครับถ้านึกไม่ออกเนี่ยก็ลองนึกถึงหวยบนดินสมัยรัฐบาลคุณทักษิณนะ
ค่ะ
นะที่เอาไปทำโครงการต่างๆนานา
อืม
แล้วตอนนั้นก็ทำโครงการทุนการศึกษาด้วย
อืม
นะแต่ตอนนั้นมันผิดกฎหมายเพราะว่าหวยบนดินเนี่ยมันเป็นรับกินรับใช้เองนะมีโอกาสที่สลากเนี่ยจะขาดทุนเหมือนเป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน
อา
นะยังไม่แก้กฎหมายแต่ปัจจุบันเนี่ยคือทำตามกฎหมายแล้ว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็ ไม่น่าจะมีความผิด นะแต่ทีนี้ต้องดูว่าเอาไปทำอะไรบ้างทีนี้เพราะเป็นเงินไม่ใช่น้อยนะ
ค่ะ เยอะ
ปัจจุบันสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดส่งรายได้นะเป็นอันดับหนึ่งของรัฐวิสาหกิจนะ
เข้าคลัง ใช่
มหาศาลมากแต่ละปี
ค่ะ
นะ